สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ผมอภิชาตินะครับ Automation เนาะก็ คลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำ ฟังก์ชันหรือคำสั่งนะครับคำสั่งเนาะ ในการค้นหาปุ่มนะครับ ค้นหา address ค้นหาข้อความ นะครับในจอทัชสกรีน นะครับ ว่าเอ๊ะไอตัวนี้มันอยู่ตรงไหน มันอยู่หน้าไหนนะครับ ก็เรายังอยู่ในเมนู edit เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมารู้จัก 3 ตัวนี้นะครับ เป็นคำสั่ง Fine Replace นะครับ แล้วก็ station replace นะครับ ก็ 3 ตัวนี้นะครับ มันแตกต่างกันยังไงนะครับ เอาอธิบายคร่าวๆก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับ กดคำสั่งค้นหานี่คือค้นหา ว่า address นี่อยู่ตรงไหนยังไงนะครับ แล้วก็ replace นี่คือค้นหาแล้วก็เปลี่ยนได้ เปลี่ยน address นะครับ สมมุติถ้าเกิดมันเป็น x1 อยู่นะครับ อยากจะให้มันเปลี่ยนเป็น x2 ก็จะ กดเปลี่ยนได้เลยนะครับ แล้วก็ station replace นะครับ station replace นี่ก็คือ สมมุติว่าถ้า เรา มี PLC หลาย ๆ ตัวลิงก์อยู่ด้วยกัน เอ๊ะแล้วเราใส่ station address ผิดเนี่ย นะครับ เราไม่ต้องไปแก้ทีละตัว เราแก้ตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ โอเค เริ่มแรกก่อนเลยนะครับ กดคำสั่งค้นหานะครับ ตัวนี้นะครับ คำสั่งค้นหานะ โอเค ทีนี้เขาก็จะมีบล็อกให้เลือกว่าเราจะเลือกอะไรนะครับ เลือกที่สกรีนนี้หรือว่าที่ทุกหน้าเลยทุกสกรีนเลยนะครับ อันนี้ก็เลือกเป็นตัวหนังสือเป็น read address หรือ write address นะครับ แล้วก็ data เป็นอะไรนะครับ โอเค ตัวนี้ผมยังไม่ได้สร้างอะไรไว้เนาะอ่ะเดี๋ยวผมลอง สร้างหน้าขึ้นมาใหม่ก่อนนะครับ เมื่อกี้รู้สึกว่าจะสร้างหน้าไว้แล้วนะครับ ปึ๊บสร้างหน้าขึ้นมาใหม่นะครับ ผมจะสร้างปุ่มขึ้นมาหนึ่งปุ่มก่อนนะครับ ผมจะกำหนดให้ปุ่มเป็น x 0นะครับ โอเค duplicate มาเยอะๆเลย ก่อนหน้าเรารู้จักคำสั่ง duplicate ไปแล้วนะ ถ้าใครไม่ทันก็กลับไปดู duplicate ได้นะครับ ปึ๊บเรียงกันมา ผมให้กดโชว์หน่อย อ่ะโอเค ตรงนี้มันก็จะเป็นปุ่ม x 0 x 1 x 2 3 4 5 6 7ครับ โอเค เข้าไปที่เมนู edit นะครับ กดเข้าไปที่คำสั่งค้นหานะครับ ผมจะค้นหา นะ ผมจะค้นหา x 0นะครับ x 0กดค้นหาปุ๊บ นี่ จะเด้งมาโชว์ด้านข้างตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้ นะครับจอนี่มันบังนะผม ปิดจอก่อนแป๊บนึง โอเค อ่ะ อยู่หน้านี้ตรงนี้นะครับ พอเรากดคลิกเข้าไปเห็นไหมมันก็จะอยู่ที่ตรงนี้แล้ว นะครับ โอเคคำสั่งต่อไปนะครับ เข้าไปดูที่ edit นะครับ เข้าไปที่ replace นะครับ เลือกค้นหา อะไรนะครับ ผมเลือก PLC ผมค้นหา เมื่อกี้ x1 นะผมค้นหา x2 นะครับ x2 เนี่ยข้างล่างเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นอะไร ผมเปลี่ยนเป็น y นะครับ ผมเปลี่ยนเป็น y 2นะ โอเค จากนั้นนะครับ ผมก็เลือก เปลี่ยนทั้งหมดเลย ครับ แค่นี้เสร็จแล้ว นะครับ ทีนี้เราก็ไปดูที่หน้า 2 นะ เมื่อกี้ x 2เห็นไหมตัวนี้ x 2ก็จะเปลี่ยนเป็น y 2แล้วนะครับ เปลี่ยนเป็น y 2แล้วนะ โอเค ก่อนที่จะไปดูอีกอันหนึ่งที่มันจะเปลี่ยน station นะครับ เปลี่ยน station replace station station replace นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ จะเห็นว่า link 2และเลข1เนี่ยคือ station ที่1นะครับ station ที่ 1 ก็คือ PLC ตัวที่ 1 ถ้าผมมี PLC 2 ตัวนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเลข2นะ ทีนี้ผมจะใช้คำสั่งนี้ก็คือ ผมจะเปลี่ยนสมมติผมทำผิด แล้วผมจะเปลี่ยนนะครับ เข้าไปที่ edit เหมือนเดิม replace station เหมือนเดิมนะครับ หา station 1นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น station ที่3นะครับ เสร็จปุ๊บกด replace เลย เปลี่ยนเลยเห็นไหมทุกตัว ก็จะเปลี่ยนเป็น station ที่ 3 ทั้งหมดนะครับ เป็น station ที่ 3 ทั้งหมดเลยนะ อ่ะโอเค ตัวนี้ก็ น่าจะ พอเข้าใจเนาะอาจจะอันนี้อาจจะไม่บอกฟังก์ชันคำสั่งก่อนนะครับ ยังไม่ได้สอนเขียนอะไร โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เจอกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ